นี่น้ำมันสีแดงหนูเอาไปทิ้งไหนมาล่ะ
ไม่ได้เอาไปทิ้ง
แม่ไปทิ้งทำไมไม่อยู่ในถุงวันนั้นน่ะหนูกับพวกเย้งๆเอาไปเล่นกันบนบ้านน่ะ
แล้วก็ทำทำไมก็ปิดฝาแล้วนะมีปิดแล้วแล้วก็มันก็เข้ามาดูมันก็เหมือนเดิม
แสดงว่ามีคนขโมยดินน้ำมันหนูอะ เหรอ
ตอนนั้นอ่ะมันมันมีสีแดงอ่ะเราขึ้นไปบนบ้านมันยังมีสีแดงอยู่เลย
แล้วทำไมในนี้ไม่มีล่ะ
ก็ ก็ตอนตอนอยู่อนุบาล ตอนนี้แหละ นานเกินแล้ว
มันไม่นานหรอกหนูว่าไปทิ้ง
อืมไม่ได้ไป
มีอยู่ครั้งหนึ่งหนูว่าขึ้นไปเล่นบนบ้านน่ะสีแดงเมื่อวานก่อนยังมีอยู่เลย
นี่ได้แล้วพริก
ไหนพริก
หาพริก
โอ้ยขั้นตอนในการปั้นพริก โอเค
มี